วันนี้มีคณะท่านเจ้าภาพที่มีจิตศรัทธาได้มาถวาย ภัตตาหารแด่พระสงฆ์บนหอฉันในนี้โดยเสด็จราชกุศล7คณะด้วยกัน คณะที่หนึ่งก็คือรองศาสตราจารย์ดร.พระเทพวัชรสารบัณฑิตรองอธิการบดีฝ่ายวางแผนและพัฒนา มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยผู้ช่วยเจ้าอาวาส วัดมหาธาตุยุวราชรังสิตกรุงเทพมหานคร บริจาคปัจจัยเป็นค่าภัตตาหาร 30,000 บาทตลอดเดือนตุลาคม คณะที่สองคุณกาญจนาพรเทียนชาติอนันต์ วันนี้ บริจาคปัจจัยเป็นค่าภัตตาหาร 2,000 บาทพร้อมกันนั้นก็นำภัตตาหารข้าวหวานมาถวายพระสงฆ์ ประกอบด้วยผัดเผ็ดไก่มะเขือพร้อมด้วยขนมเปี๊ยะนะ คณะ ที่สาม อมระเมธะเจียนตูนะคงจะเป็นนิสิตนะจาก เวียดนามนะวันนี้นำขนมโกโก้ครั้นนะถั่วปากอ้าและข้าวแตนมาถวายพระสงฆ์ คณะที่สามรองศาสตราจารย์ดร.พระครูภัทรธรรมบัณฑิตคณะบดีคณะมนุษยศาสตร์บริจาคปัจจัย 10,000 บาทตลอดเดือนตุลาคม คณะที่สี่พระมหาอนุชาการจโนผู้อำนวยการกองอาคารสถานที่และยานพาหนะมจร.วันนี้มาทำบุญคล้ายวันเกิดของพระมหาอนุชาการจโนบริจาคปัจจัยเป็นค่าภัตตาหาร 5,000 บาท คณะที่5มูลนิธิโพธิวรรณาโดยดร.แม่ชีณัฐยวันเปรมสกุลประธานมูลนิธิโพธิวรรณาและคณะศิษย์ บริจาคปัจจัยเป็นค่าภัตตาหาร 15,000 บาทตลอดเดือนตุลาคม คณะที่6คุณวีรยุทธ์วานิกมลนันท์คุณสายฝนเหลาสะอาดบริจาค 5,999 บาทตลอดเดือนตุลาคมนะทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับพระพิฆเนศและเทวดาประจำตัว คณะที่7พระครูภาวนาวรบัณฑิตวิอาจารย์ประจำคณะ ครุศาสตร์รักษาการผู้อำนวยการส่วนวางแผนและพัฒนาอบรมสถาบันวิปัสสนาธุระ วันนี้บริจาคปัจจัยเป็นค่าภัตตาหาร 2,000 บาทพร้อมกันนั้นก็ถวายข้าวสารเป็นจำนวน 420 กิโลกรัมนะอุทิศส่วนกุศลให้กับคุณพ่อเหินจันชื่น Today, apart from the loving kindness and compassion of King Rama X, we have 7 groups of the supporters as follows. The first one, Associate Professor Dr. Prathep Vachara Sarabandit, the Vice Rector for Plan.